สวัสดีครับ ชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกคนครับวันนี้ตื่นมาพบกับข่าวดี 14T เข้านะฮะ โอเค มันน่าจะเข้าเป็นแลกแลกเชลก่อนนะฮะ แพ็คยังไม่มา เดี๋ยวขอดูแป๊บอ่ะ นี่ฮะ แลกเชลได้เป็นแพ็คแพ็คไม่ไม่มี top อะไรเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวแลกสักเท่าไหร่ดี เอาร้อยห้าสิบแล้วกันฮึบอ่า คุณได้รับของขวัญโปรโมชั่น ก็จะมาเป็น template นี้ แต่คือ สิบสี่ ทีมันมีประมาณ เก้าสิบ ตัวป่ะ ถ้ายังไม่ผิดนะ มีประมาณ เก้าสิบ ตัวนะ เดี๋ยวถอยไปก่อนครับ น่าจะมาในสัมภาระเยโดมาแล้วของขวัญโปรโมชั่นเติมเงิน เดี๋ยวรับไปหมดเลยกัน นี่ครับหน้าตาของ นี่ฮะ ได้ เก้าสิบ ชื่อ และสุ่มได้หนึ่งคนจากรายชื่อที่เลือกมา มันมี เก้าสิบ คนเท่านั้น ท็อป โอ้โหซัวเรส พี่แว่นอยากได้ซัวเรสกับกุนอะกุโรอะกุโรอยู่นี่ฮะ เยี่ยมเลย ท็อป มันเป็น top เก้าสิบ เลยนะฮะพ็อกบาร์นี่ก็จัดว่าเด็ด นี่ฮะ อือหือส่วนมากจะเก่งนะ แพ็ค e แพ็ค สิบสี่ ทีเนี่ย ส่วนมากจะเก่ง โอเค ทีละแพ็คดูนะฮะ ปึ๊บ อุ้ย ปีเก้ ปีเก้มาก็สี่ล้านละ โซเลสเท่าไหร่วะเนี่ย กดแล้วครับเอาตังค์ก็คืนมาเลย ได้อะไรก็ไม่รู้ ไปดูในตลาดก่อนฮะ โห อิบบาสิบสี่ที เจ็ดล้าน เอาไม่ใช่ กูมั่วละ มั่วละอ๋อสิบสี่ทีตรงนี้ โห ชื่อ โซเลสนี่ อือหือ โซเลส อิบบา ยังไม่มี เลโอนอสกี้ ยังไม่มี โอ้โหโหมาเซโลสิบสี่ล้านอ่ะแล้วกูเปิดได้อะไรเนี่ย What the fuck แม่ง โอเคครับก็ถือว่าพี่แว่นได้ ปิเก้ กับเอนเดอร์ใช่ไหมเฮนเดอร์ ไปไหนละ น่าจะเป็นปิเก้กับเฮนเดอร์ดูดิ โลโก้มันจะเป็นสิบสี่นะ นี่ฮะโอ้เป็นปิเก้กับเฮนเดอร์จริงๆด้วยนะ โอ้โหโอเคสั้นๆคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะรอแพ็คแบบ แพ็คจริงจังมาจะเปิดเปิดเต็มที่เลยฮะโอเควันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ